โอ้พี่น้อง
มาแม่มาเอาอัน
นี่เงานึงอ่ะ
เห็ดปวกตาบครับ อยู่เฮือนได้ครับนี่แย่งไฟให้แน่ครับ โอ้พี่น้องโอ้มันจะดอกใหญ่ๆครับ พี่ครับ พี่อีกดอกหนึง
มันกำลังพ่นงามไปนะ
เมื่อคืนได้กินละเด้เมื่อคืนได้กิน
ได้กำลังพ่นดอกนึงกันเห็นในจุกกัน
ไป
นั่นน่ะ
เมื่อคืนได้แล้วแกงนึง
นี่ดอกหนึง
ดอกนึงยังในข้างพ่นพุ่น
ใช่เป็นหน้าบ้านนะ
นี่เพิ่นกำลังขึ้นอีก
นี่ครับอยู่เฮือนได้พี่น้องเห็ดปวกออกอยู่ข้างเฮือนเลยครับ
อุดมสมบูรณ์เลย
โอ้สุดยอดสุดยอด
หลายอยู่เด้เนาะ
โอ้ยก็หลายเลย
ทางในอีกเด้เนี่ยนี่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 เบิ่งและบ่
ดอก เออ
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
นี่ตัวนี้บ่ห้อยตัดนี่
แย่งไฟแน่แย่งไฟแน่
ให้เอื้อยถุงนะหวานเอาให้ถุงเอื้อยนะ
มาแย่งไฟมา
เอาขุดขุดบาน
นี่ซองมึงให้เราอีก
ไปแล้วผุดไปแล้ว
เขาทำท่าขุดอันนี้กันเขา
เนี่ยมึงหนาพร้อมติ
นี่เขามาทำท่าขุดนี่ส่องไฟเขา
เอาบานทำพิธีไป
ทำพิธีขุด
เลิกงานค่อยมาจากที่
อ๋อตันส่วนอีคาเนี่ย
โอรีบขี่มันนี่คือเหม็น
ไหนอย่าบอกจังซั่นเขาจะลงเฟซ
เอาบอก
อ๋อโอรีบห้องยังวะ
โอลีมันซ่อนเห็ด
ใจบ่
โอ้พุ่นน่ะพี่น้อง
ตายตันซ่อนขาเห็ด
ก็ยัง
ใส่ถุงใส่ถุงเด้อใส่ถุง
โอ้ยสามดอกสามดอกอิ่มเลยพี่น้อง
เดี๋ยวอีกสองดอกคนเอาจุ่มนี่เอาจุ่มนะเอาขึ้นเลย
บ่จุ่มอย่าฝ่าซะเอาตัวใหญ่ก่อน
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถหอยสิกัดมัน
เอาคืนเอาคืน
ใส่ไปแล้ว
นี่นี่นี่
เคลียร์มาอีกอะไรมันต้องมีอีก
ว่ามันสิคนกันเองบ่ได้เคลียร์ยาก
ปวกตาบ่
มันจะกินอีกเชื่อโหลดเนาะ
ปวกตาบ
แต่ดอกคางกันบ่หัน
บ่ถือ
ไม่ได้อะไรเนาะ
บ่ถือมอง
พวกมันอยู่ฟังพุ่น
มันเป็นโพ่นปวกดิเนาะ
นั่นหมามันโตแม่นปวดนี่
เออ
ปืดปืดนี่
อือขาไหม
นั่นแม่ดีๆว่ามันตดเหม็น
แย่งไฟมาแน่ผู้แย่งกันนะเออ
โอ้ยพุ่นพี่น้อง ปิ้ง ปนอิ่มเลยดอกเดียวนี่
ไปพุ่นอีกไปพุ่นอีกไปกลางน่ะตัวกลาง
วานไปเก็บดอนยากตัวนี้ติ
อืม
บ่มีดอกน้อยยากมีแต่พอดี
เก็บเบิดล่ะ
พี่พี่
มันพ่นกันมาอีกแล้วเอาเชื่อเนาะ
โอ้บอกหอย
นั่นแหละมันสิมากัดเห็นบ่
หอยก็มาแล้ว
บอกหอยอยากกินแล้ว
ขุดลงไปเลิก
ปลาปลานี่ไหม
อ๋อดอกนี่พี่น้องพูดอะ
นี่ปวกยาก
เอาตัวน้อยเอาตัวน้อยมานี่
ยาวเลย ขุดเลิกๆขุดเลิกๆขามัน ขุดทั้งพี้ ขุดทั้งไม้พี้ เออ
ความอุดมสมบูรณ์
ป่าทางไหนอีกคุณ
ดอกนั้นเอาจังไปเอาเรื่อยน่ะ อยู่ฝากกันน่ะ
นี่คือราคามันเนี่ย
อ๋อ
ปานนี้บ่
โอ้
เลิกแล้วเนาะ
ปนแซ่บ
ปนเดียว ดอกเดียว เอาปลาไปปนใส่ยาย
ดังปดเลย
โอ้
ปดอ่ะ อ๋อ
อยู่นี่
สุดยอดครับ
ถมไปเรื่อย ถมไปอีก เดี๋ยวมันก็พ่นอีก มื้ออื่นเช้าก็ต้องรวดนี่ สอดอีกรอบมื้อเช้า
บ่ทันไปเอา
เอาขึ้นแล้ว